ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนครูณีมีเพลงสนุกๆนะคะ เพลงของใช้นะคะเด็กๆ เด็กๆ ช่วยครูณีร่วมกันร้องไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปร้องกันเลยค่ะ
สิ่งของเครื่องใช้มากมาย มีอยู่หลากหลายให้เราได้ใช้ ไม้กวาด ไม้ถูพื้น ไม้ขนไก่ ทำความสะอาดให้บ้านเราน่ามอง เครื่องครัวเคียง หม้อกระทะ ทัพพีมีดตะหลิวกระชอนกลอง ค้อนตะปู ไขควง เลื่อยก็ต้อง มีไว้ซ่อมของภายในบ้านเรา สิ่งของเครื่องใช้มากมาย มีอยู่หลากหลายให้เราได้ใช้ ไม้กวาด ไม้ถูพื้น ไม้ขนไก่ ทำความสะอาดให้บ้านเราน่ามอง เครื่องครัวเคียง หม้อกระทะ ทัพพีมีดตะหลิวกระชอนกลอง ค้อนตะปู ไขควง เลื่อยก็ต้อง มีไว้ซ่อมของภายในบ้านเรา